ว่าแม่ชีเห็นสภาวะทั้งสองฝั่งแล้วไง คน
ค่ะ
นี่นะมันจะเห็นสภาวะการปรุงแต่งอย่างเดียวมันไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งที่มันมีฝั่งที่ไม่ปรุงตรงเนี้ยเลยเป็นปัญหา นะแม่ชีเห็นทั้งสองฝั่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อแม่ชีจะได้พัฒนาได้ต่อไปนะ
ค่ะค่ะอยากให้คนมาตอบให้นี่แหละค่ะ
เพราะ
เดี๋ยวอาจารย์เล่าอันหนึ่งให้ฟังก่อนยังลืมละ พอหลังจากที่มันเกิดสภาวะแล้วนะ เวลาเรามานั่งอยู่เฉยๆนี่ไม่ได้นั่งภาวนาไม่นั่งสมาธินะนั่งอยู่เฉยๆมันก็ นั่งอยู่เฉยๆมันก็ชึ่งลึกเหมือนคนบ้านะอาจารย์อยู่บ้านอยู่เฉยๆเหมือนคนบ้าช่วงนั้นนะ
อืมอืม
ช่วงหลังมันก็หายค่ะหายแล้วตรงนี้
หมายถึงยังไงนะ
ปกติ
อธิบายอีกทีหมายถึงยังไงนะตะกี้ว่าอะไรนะ
มันไม่รู้มันเป็นอะไรนั่งอยู่มันก็ว่างอยู่เฉยๆนะคะ
ก็ถูกแล้วสภาวะเนี้ยถูกแล้ว
นั่งแล้วนั่งเฉยๆนะไม่นั่งสมาธินะนั่งอยู่
ไม่ต้องนั่งทำคือมันเหนือสมาธิแล้ว แม่ชีอยู่สภาวะที่เหนือสมาธิแล้ว
ค่ะ
สมาธิเนี่ยมันเป็นสมาธิที่เขาทำกันมันไม่ถูกของแม่ชีเนี่ยเหนือสมาธิไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่านี่เขาเรียกภาวะนิพพานนะแม่ชี แม่ชีไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยอธิบายฟังแม่ชีที่เป็นอยู่เป็นสภาวะนิพพาน มันภาวะที่มันไม่มีอะไรไงเป็นภาวะไม่มีอะไร
แล้ว
นะคือคนเนี่ยปฏิบัติเพื่อจะไปหาอะไรไงที่จริงมาพอไปถึงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรไง
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าอย่างเงี้ยมันถูกแล้วแต่แม่ชีอาจจะงงไงมันไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลย เหลือแต่ว่างๆอย่างเงี้ย นะที่จริงมันเป็นแปลว่าที่ถูกต้องแล้วตรงเนี้ย
แล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าอันหนึ่งให้ฟังอีกคิดออกแล้วแต่ ความพอใจไม่พอใจมันก็ยังมีอยู่นะแต่มันไม่แสดงออก ที่คนพูดเป็นคนพูดไม่ถูกหูเรานะที่พูดให้เราไม่พอใจมันก็มีอยู่แต่พอเพียงว่ามันร้อนวาบขึ้นมานี่นะแล้วมันก็หายไปนี่ค่ะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวแม่ชีฟังผมนะไอ้ตรงเนี้ยที่พอใจไม่พอใจเนี่ยมันเป็นภาวะความขุ่นเคืองความโกรธใช่ไหมตัวนี้
ค่ะ คุณนิดๆไม่ใช่โกรธไม่ได้โกรธนะคะแต่ว่า
เออ แล้วแม่ชีเนี่ยนะผมถามแม่ชีแม่ชีเป็นอนาคามีแล้วเหรอ ถามไหมถาม
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไม่รู้เลยค่ะ
เพราะว่าที่แม่ชีพูดเนี่ยนะมันต้องระดับอนาคามีนะถึงจะละได้สนิท
รู้แต่ว่า
ดังนั้นเนี่ยแม่ชีคือไม่ได้ผิดปกติอะไรหรอกแม่ชียังไม่ได้ถึงขั้นนั้น มันยังไม่ถึงถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยตัวนี้จะดับสนิท
ค่ะ
ผมก็เลยบอกไงสภาวะของอริยบุคคลเนี่ยมันมีหมด4ระดับ
ค่ะ
ถ้าเกิดระดับโสดาบันกับสกทาคามีเนี่ยตัวนี้เขายังละไม่ได้ ผมเลยถามแม่ชีแม่ชีเป็นอนาคามีแล้ว <laughs> ถ้าเป็นอนาคามี
ก็ไม่รู้
ไอ้พวกนี้มันถึงจะดับได้นะผมก็เลย แม่ชีอยู่เนี่ยอยู่แต่แม่ชีไม่ใช่ปุถุชนแล้วแหละตอนนี้ที่ผมฟังไม่ใช่ปุถุชนแล้วนะ เป็นอริยชนแต่ว่ายังไม่ได้เป็นอริยชนขั้น3นะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นขั้น3เป็นขั้น1กับขั้น2แถวๆนี้แหละ
ค่ะ
ถ้าเกิดแม่ชี
ค่ะ
จัดการในตัว ความขุ่นเคืองความโกรธความอะไรเนี่ยนะที่มันขึ้นมาได้นั้นถึงจะขึ้นขั้น3ซึ่งขั้นนี้ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่าย นะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าไอ้
ค่ะ
สังโยชน์ขั้นกลางไง สังโยชน์มันจะมีทั้งหมดเนี่ย3ระดับนะก็มีขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย
ค่ะ
ขั้นต้นเนี่ยมันจะละสักกายทิฏฐิ ศีลพัตตปามาและวิจิกิจฉานะก็จะมี2ระดับคือโสดาบันกับสกทาคามี แต่ถ้าเกิดขั้นกลางปุ๊บมันจะละ2ตัวคือความโกรธกับเรื่องกามเนี่ยผมก็เลยอธิบายให้แม่ชีฟัง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแม่ชีเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถือว่าผิดปกติหรอก
ค่ะ
เพราะเราผ่านขั้นนี้ไม่ได้นะ อนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะผ่านได้เองนะ
อาจารย์ดาวนะบอกว่าให้ดูอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองยังติดอยู่ตัวเองยัง อะไรนะมีอารมณ์อยู่นะยังไม่ดีอยู่
คือไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่ชีเข้าใจผิดแล้วไปดูเพื่ออะไรอ่ะไอ้ของพวกนี้ผมถามว่าไอ้อารมณ์พวกนี้มีตัวตนไหมผมถามแค่นี้มีตัวตนไหม
อาจารย์ดาว ค่ะ ให้เรายอมรับว่าเรายังชั่วอยู่ยังมี โกรธมีอะไรอยู่ถ้าเรามันเกิดขึ้นมาให้เรายอมรับแล้วมันจะ ตัวรู้มันจะหายไปให้พยายาม อะไรนะเขาเรียกว่าตอนนี้เรามีผู้รู้ใช่ไหมผู้รู้มันจะหายไปนะมันจึงจะถึงได้ท่านว่าอย่างนี้
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ อย่าไปยุ่งกับมันนะ ผมถามหน่อยนะผมถามเนี่ยหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
แม่ชีเคยแต่งงานไหม เดี๋ยวต้องถามก่อน
เคย เลยแล้วค่ะเคย
ผมถามแม่ชีนะเดี๋ยวมันจะเปรียบเทียบให้ฟัง แม่ชีเนี่ยในยุคที่ ยังเป็นสาวเนี่ยนะ จะมีคนที่รักเรา แล้วเราชอบกับคนที่รักเราแล้วเราไม่ชอบ ผมถามแม่ชีนะ กรณีคนที่รักเราแล้วเราไม่ชอบเราทำยังไงกับมัน เราทำยังไงกับเขา ถ้าเกิดว่าเขามารักเราแต่เราไม่ชอบเลยไม่ถูกสเปคอ่ะแม่ชีทำยังไง
ก็ไม่ทำอะไรเฉยอยู่เขามาหาก็เฉยอยู่มันไปกับไม่ไปกับเขาเลย อย่างนั้นนะคะ
อ้าว ผมก็เลยจะบอกแม่ชีว่าไอ้ความโกรธก็เหมือนกัน ความโกรธก็เหมือนคนที่ว่าแม่ชีไม่ชอบเขาอะ แม่ชีไม่ชอบไม่ชอบสเปคนี้เลย
ค่ะ
แม่ชีทำยังไงกับความโกรธล่ะถ้าแบบเนี้ยที่ผมเปรียบเทียบเนี่ย
ค่ะ
แม่ชีทำยังไง
อ๋อ
ผมถามแค่นี้
อ๋อให้ ไม่เฉยอยู่ไม่สนใจกับเขา
ก็ใช่ก็ไม่คือไม่สนใจไงไม่สนใจ เข้าใจยัง
ค่ะค่ะ
คือถ้าเกิดแม่ชีนะจะไปยุ่งนะไปดูมันไปอะไรนะมันก็เท่ากับว่าไปสนใจเขาแล้วนะ ไปสนใจเขาแล้วไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่คืออย่าไปสนใจ
ค่ะ อ๋อ
อย่าไปสนใจเขาเท่านั้นเองมันเกิดขึ้นมาเพราะธรรมชาติของขันธ์มันทำงานของมัน
อ๋อ
มันทำงานของมันผมถามแม่ชีนะเวลาแม่ชีหิวเนี่ยมันหิวเองหรือว่าแม่ชีไปสร้างให้มันหิว
ค่ะ มันก็หิวเองแต่เราก็รู้ว่ามันหิว
ก็ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยอารมณ์โกรธเนี่ยมันผมถามว่ามันขึ้นเองหรือว่าแม่ชีไปสร้างขึ้นมา
ไม่ได้สร้างแล้วมันขึ้นมาเองมันค่ะ
ก็เท่านั้นเนี่ยแม่ชีเข้าใจแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันไม่ต้องไป ยอมรับหรือไปปฏิเสธหรืออะไรไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
การยอมรับก็คือการดึงเข้ามาการปฏิเสธก็คือการผลักออกนะ ไม่
ให้รู้อยู่เฉยๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็เฉยๆไงแม่ชีก็ตอบผมแล้วว่าคนที่ไม่ที่เราไม่ชอบเขามาจีบแล้วก็เฉยๆเดี๋ยวเขาก็ไปเองถูกไหม ก็แบบเดียวกัน
ค่ะค่ะ
นะ ไม่ใช่ไปชวนเขาเข้ามาหรือว่าไปผลักเขาออกนะมันคือต้องวางใจเป็นกลางอ่ะวางใจเป็นกลางว่ามันแล้วเห็นเขาว่าเห็นว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะเพราะยังไงเนี่ยมันมีตัวตนไหมความโกรธมีตัวตนไหม
ไม่มีค่ะ
ถึงแม่ชีจะชอบไม่ชอบสุดท้ายก็หายถูกไหม
ค่ะ
แล้วแม่ชีเนี่ยจะ
มันก็
แม่ชีไม่ต้องไปสนใจมันหรอกก็คือเฉยๆอ่ะ
ค่ะ
เคยได้ยินหลวงปู่ดูลท่านกล่าวกับลูกศิษย์ไหมฮะ นะคือท่านคุยกับหลวงปู่เยือนหลวงปู่เยือนมาเล่าให้ฟังอ่ะ นะ ห
เคยฟัง
ลวงปู่ดูลท่านบอกว่าเนี่ยไอ้พวกกิเลสอะไรต่างๆเราไม่ต้องไปยุ่งมันก็เท่านั้นแหละเนี่ยท่านตอบแค่นี้ ง่ายๆ
ค่ะ
อย่าไปยุ่งกับมันก็เท่านั้นแหละมันจะทำอะไร
อืม
คืออย่าไปสนใจมันน่ะเนี่ยคำสอนสั้นๆถามว่าความโกรธมีไหมมีแต่เราไม่สนไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนถามหลวงปู่นะตอนที่ท่านป่วยเนาะ ถามว่า
อ๋อค่ะค่ะ
ถามท่านว่าท่านมีโกรธไหมท่านตอบว่าไงท่านตอบว่าไง
ค่ะ มีแต่ไม่เอา
ก็ถูกแล้วไงมันก็ตรงไหมล่ะตรงกับหลวงปู่ดูลไหมมีแต่ไม่เอามันหมายความว่ายังไง
เขาท่าน มีแต่ไม่ <laughs>
ตมี
มีอยู่แต่ไม่เอาท่านว่าอย่างนี้
ก็ถูกแล้วไงก็มีแต่ไม่เอาอ่ะแล้วแม่ชีจะไปยุ่งกับเขาทำไมเนี่ยไอ้คำว่ามีแต่ไม่เอาหมายถึงว่าขันธ์น่ะมันมีอยู่มันทำหน้าที่มันอยู่มันจะหิวจะอิ่มจะโกรธจะเกลียดจะอะไรมันมีมันอยู่
ค่ะ
แต่เราไม่สนใจไม่ให้ค่าคำว่าสัตว่าของพยาคือไม่ให้ค่ามัน
ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไปแบบไม่มีไม่มีไม่มีไปเลยเงี้ยไม่ใช่นะ
อ๋อ ค่ะ
อย่างนั้นมันความเห็นผิดคือมันไม่ มันมีแต่เราไม่ยุ่งกับมัน ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มันแบบว่ามันไม่มีไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนพวกที่เขาไปกดให้สงบหรืออะไรเนี่ย สภาวะที่มันไม่ได้เป็นธรรมชาติที่แท้จริงไง
ค่ะค่ะ ค่ะ
สภาวะของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนให้รู้ ไม่ได้ให้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติให้รู้อย่างเดียวธรรมชาติทำงานยังไงก็รู้ไปตามนั้นมันเท่านั้นแหละมันเท่านั้นเองไม่มีอะไร
อ๋อที่ถ้าอย่างนั้นอาจารย์อุดรก็พูดถูกเหมือนกันนี่อาจารย์เพราะว่าอาจารย์อุดรบอกว่า ขันมันก็เรื่องของมันเรารู้จิตเห็นจิต เดิมแท้แล้วเราก็อยู่กับจิตเดิม
ใช่ใช่
แล้ว
คือแต่ปัญญานี่แหละปัญญาเนี่ยที่จะพัฒนาเนี่ยต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
คนมันจะเข้าใจผิดนึกว่าจะไปต้องไปดับไอ้พวกนี้นะนึกว่าเป็นกิเลสจะต้องไปดับมันดับความโกรธ
ค่ะ
ดับนู่นดับนี่ผมก็เลยถามว่าแม่ชีจะดับความหิวได้ไหมถามแค่นี้ ดับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ดับไม่ได้ไอ้ความโกรธก็เช่นเดียวกันนะอารมณ์อะไรก็เหอะ มันก็ขึ้นมาแล้วก็แค่รู้ไงไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้แค่รู้ แค่รู้เท่านั้นเองไม่มีอะไร ที่เขาบอก
แล้วมันจะอยู่เราไปตลอดใช่ไหมถ้าเรายังมีขันอยู่อาจารย์
ว่าเลยยันตายแหละยันตาย
อ๋อ
แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าเกิดว่า แม่ชีไม่ไปสนใจมันนะมันจะแวบเดียวมันขึ้นมาแวบเดียวแล้วก็หายไปอันเนี้ยคือมันเขาเรียกว่าเราไม่ให้ค่ามัน แต่บางคนนะจะไปให้ค่ามันไงพอโกรธปุ๊บฉันไม่เอาเงี้ยนะแล้วครับแล้วไปตีความไอ้เนี่ยกิเลสไม่ได้ไม่ได้เราโกรธไม่ได้เนี่ยมันไปปรุงแล้ว
ค่ะ
ตัวเนี้ยอันเนี้ยผิด มันขึ้นได้แต่เราไม่สนไง เพราะเราต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเป็นเงามันเป็นแค่เงา นะตัวเราต้องสนใจตัวจริงตัวจริงก็คือรู้ นะเราไม่ได้สนใจเงาไง ที่ผมเปรียบเทียบเหมือนกระจกอะ
ค่ะ
กระจกกับเงาอะไอ้ตัวพวกนี้คือเงาเราอย่าไปให้ค่ากับเงาเท่านั้นเอง นะพอเราไม่ให้ค่าไม่ค่าปุ๊บนะเราก็จะอยู่เปลี่ยนฝั่งแล้วจะมาอยู่กับธาตุรู้แทนแล้วเราจะมาอยู่กับธาตุรู้
ค่ะ
นะที่บางท่านเขาเรียกจิตในคือตัวนี้แหละ ให้อยู่กับตัวนี้
โอ้อันเดียวกัน
ให้ดูตัวนี้ไว้นะ แต่ตัวจิตตัวในนี่นะผมไม่อยากให้ความหมายมันนะว่าเป็นโล่งว่างหรืออะไรนะผมไม่อยากให้ความหมายเพราะตัวจริงๆมันไม่มีภาษาหรอกมันไม่มีอารมณ์ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่บางที่เนี่ยเขาจะเอาสภาวะเนี่ยมาพูดเพื่อให้มันใกล้เคียงไงเพราะจะได้สื่อสารแต่ภาวะจริงๆมันไม่มีอะไรเหลือหรอกตรงเนี้ยเป็นภาวะรู้เปล่าๆรู้เฉยๆ นะแต่การสื่อสารบางทีมันต้องเขาเรียกอะไรนะมันต้องมีสมมุติภาษา
ตอน
แต่บางคนเนี่ยพอสมมุติภาษาปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นของมีไปเลยนะฮะมันก็เลยไม่ถูก ตามสภาวะจริงๆของมัน
ค่ะ
ซึ่งแม่ชีก็เห็นสภาวะมันแล้วอ่ะนะก็อธิบายไม่ยากมันจะเป็นสภาวะที่ไม่มีคำพูดอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีภาษา นะไม่มีภาษา ตัวเนี้ยต้องอยู่กับตัวนี้ ตัวเนี้ย มันก็ไม่เชิงอยู่หรอกที่จริงมันก็เป็นไปเลยอ่ะนะมันไม่ได้มันก็ไอตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นสถานที่นะ
ค่ะ
มันเป็นภาวะที่มันรู้ไปเลยอ่ะนะรู้ไปเลยมันจะเรียกว่ารู้ไปเลย
ค่ะ
นะ
มันเถอะมีบางทีมันอยากว่างก็ว่างอยู่เฉยๆทำงานก็อยู่กับงาน
ใช่ใช่ใช่ มันแล้วแต่
บางทีมันอยากคิดมันก็คิดคิดคิดไปคิดเรื่องงานนี่แหละงานที่เราจะทำพรุ่งนี้หรือว่าทำอะไรกับข้าวอะไรทำอะไรบ้างพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างก็คิดค่ะ
อืม อืม คือเรายังมีชีวิตแต่นะเราต้องยังใช้ความคิดแต่ความคิดของมันเนี่ยมันไม่ ได้ครอบงำเราแล้วมันเป็นความคิดที่ว่าคิดเพื่อใช้ชีวิตมันไม่ได้คิดเหมือนแต่ก่อน
ใช่
มันไม่ได้คิดเหมือนแต่ก่อนเดี๋ยวแม่ชีต้อง
มันไม่ ฟุ้งซ่าน
คืออย่างนี้นะแม่ชีตอนผมพูดอย่าเพิ่งพูด
นะมันไม่
คือธรรมะผมไหลปุ๊บว่าอย่ามาเขาเรียกว่าพูดเพื่อสะดุดธรรมะบางทีมันยังไหลไม่สุดไง
ค่ะ
นะเพราะผมเจอปัญหา
ค่ะ
FC แต่ละคนเนี่ยจะชอบพูดแทรกตอนที่ผมให้เนี่ย ที่จริงต้องฟังก่อนนะฮะต้องฟังก่อน เพราะนะมีจังหวะค่อยๆค่อยๆถามค่อยๆพูดให้ความเห็นหรือผมจะถามอะไรเงี้ยได้ แต่จังหวะผมพูดพยายามอย่านี่มันจะตัดธรรมไม่ใช่อะไรหรอกมันจะตัด
ค่ะ
แทนที่ว่าธรรมมันจะลื่นไหลมันก็เลยสะดุดไง นะอย่าเพิ่งแสดงความเห็นพยายามฟังให้เยอะนะฮะ
ค่ะ
ฟังให้เยอะ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยธรรมชาตินะฮะธรรมชาติมันมีเพียงสองสิ่งเท่านั้นเองถ้าเกิดจะสรุปนะฮะ มันก็จะมีธรรมชาติฝั่งธาตุรู้ และธรรมชาติสิ่งที่ปรากฏมันจะเรียกสรุปเหมารวมเลยว่าสิ่งที่ปรากฏ บางท่านจะเรียกว่าจิตนอกนะแต่จิตนอกเป็นภาษาที่ผมว่ามันก็เรียกว่าอะไรนะ ในความรู้สึกผมมันยังมีความรู้สึกว่ามันจะต้องมาตีความคำว่าจิตอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าสิ่งที่ปรากฏ นะคือธาตุรู้แล้วก็จะมีสิ่งที่ปรากฏมันมีแค่สองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มีธาตุรู้แล้วก็สิ่งที่ปรากฏ ดังนั้นเนี่ยธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุที่มันไม่มีภาษาไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นภาวะรู้เฉยๆรู้เปล่าๆ แต่สิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันจะเป็นทุกอย่างเลยนะความคิดก็ได้ นะความกังวลความสงสัยมันได้หมดนะครับหรือสภาวะอะไรก็ได้ นะผมเลยเหมารวมเลยเพื่อจะได้การขมวดธรรมเนี่ยมันจะได้ง่ายนะก็มีแค่สองสิ่งเอง
ค่ะ
ซึ่งไอตัวสองสิ่งไอธาตุรู้ไม่มีปัญหาหรอกมันทำหน้าที่แค่รู้ ส่วนไอสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันจะมีรูปนามแล้วก็จะเข้ามาทางประตูทั้งหก ประตูทั้งหกมันจะมี ไอตรงเนี้ยไม่มีใครอธิบายผมอธิบาย ให้ชัดแล้วกัน สิ่งที่มันจะปรากฏ ในใจของเราเนี่ยมันจะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็น อายตนะภายในแล้วก็จะมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เป็นอายตนะภายนอก พอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด ตัวนามจากรูปจะเปลี่ยนแปลงเป็นนาม นามก็จะมี4ตัวคือสัญญาสังขารเวทนาและวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์เนี่ยก็จะมี6ตัวที่จะเข้ามา อย่างเราเห็นรูปปุ๊บมันก็จะเกิดภาพ มันจะเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยตัวนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏที่เป็นภาพ อีกอันนึงคือเสียง เสียงเนี่ยว่ามันเข้ามาปุ๊บมันเข้าทางหูปุ๊บมันจะเป็นเสียงที่ปรากฏในใจเรา และจะมีธาตุรู้รู้อยู่ ตัวเนี้ยมันก็จะไล่เรียงไปจนครบหก วิญญาณขันธ์ แล้วก็รับรู้ด้วยธาตุรู้ดังนั้นเนี่ยจุดศูนย์รวมเนี่ยจะรับรู้ด้วยธาตุรู้ทั้งหมด รูปนามเนี่ยเกิดมาเนี่ยถ้าเกิดไม่มีธาตุรู้เนี่ยก็ไม่มีความหมายอะไรมันไม่มีความหมายแล้วมันเกิดไม่ได้ด้วย นะฝั่งไอ้ตัวนามอ่ะมันเกิดไม่ได้ มันจะคู่กับไอ้ตัว ธาตุรู้ไอ้ตัวเนี้ย ตัว นามตัวเนี้ย มันขึ้นเดี่ยวๆไม่ได้มันต้องมีธาตุรู้ แต่ธาตุรู้เนี่ยสามารถอยู่เดี่ยวๆได้ นะถึงนามมันจะดับเนี่ยตัวธาตุรู้ไม่ดับด้วย นะอย่างกรณีเรามองภาพปุ๊บเราหลับตาปุ๊บเนี่ยตัวนามที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์จักษุวิญญาณ มันดับพอดับปุ๊บธาตุรู้เขาจะรู้ว่ามันดับ ธาตุรู้เขาจะรู้ทุกเรื่องนะฮะรู้ทั้งฝั่งเกิดและฝั่งดับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยประมาณนี้ครับคือเราจับหลักคือจับหลักธาตุรู้อย่างเดียวเพราะเราขาดตัวนี้ ธาตุรู้ของคนปุถุชนทั่วไปเนี่ยมันเป็นภาวะที่มันยึดอ่ะ มันรู้อะไรมันก็จะยึดสิ่งนั้นน่ะ ที่จริงถ้าเกิดเราเพียงแต่เข้าใจอ๋อมันคนละส่วนมันมีธาตุตัวหนึ่งที่เป็นรู้ทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างด้วย มันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแต่มันรู้สิ่งนั้น นะมันเห็นภาพมันก็ไม่ได้มันเห็นภาพมันรู้ภาพมันก็ไม่ได้เป็นภาพ นะมันไม่ได้เป็นภาพ มันก็ไม่ได้เป็นตาเนี่ยตัวเนี้ย แต่มันรู้เขานะมันรู้เขา แล้วมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกที่ไอตัวธาตุรู้ไปรู้ด้วยนะไม่ได้เป็น มันก็เลยเป็นรู้เฉยๆอ่ะ นะอย่างที่แม่ชีพูดถูกแล้วนะสภาวะที่มันรู้เฉยๆตัวนี้คือธาตุรู้ เราจับตัวนี้พอแล้วแล้วเราจะไปสนใจสิ่งอื่นเลยมันจะโกรธจะเกลียดจะอะไรไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ค่ะ
มันเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเราก็รู้ ไม่ต้องไปยอมรับไม่ต้องไปปฏิเสธเป็นภาวะ รู้เฉยๆอ่ะนะ
แล้วที่เขาว่า ตัวรู้หรือผู้รู้นี่มันอันเดียวกันเหรออาจารย์ ถ้าว่าเขาให้ปล่อยผู้รู้อย่างนี้นะมันปล่อยมันมีความหมาย
คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคืออย่างนี้มันมีสองนัยยะนะครับ ถ้าเกิดรู้ตัวนี้มีเจตนารู้เขาจะเรียกว่าผู้รู้เข้าใจไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดมีเจตนารู้เมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องทิ้งผู้รู้อีกทีหนึ่ง เพราะมันไม่มีผู้เจตนาอย่างเช่นเราเจตนารู้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เราเจตนารู้เขาเรียกว่าสมมติเราเจตนารู้เรื่องเกี่ยวกับอริยบท เรามีผู้รู้ตรงนี้มีผู้รู้ก็คือว่ามีผู้รู้ที่ไปรู้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเจตนานะเราทิ้งเจตนาเนี่ยก็คือ ทิ้งตัวนี้เป็นตัวไอตัวผู้รู้เนี่ยเป็นตัวสติ นะเป็นตัวขั้นของสติพอเราทิ้งผู้รู้ก็คือเจตนารู้มันจะเหลือแค่รู้เดียว ตัวรู้ตัวนี้มันไม่ต้องไปทิ้งแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องไปทิ้งเพราะมันเหลือมันเป็นรู้สุดท้ายไม่มีการทิ้งแล้ว เข้าใจไหมฮะ เป็นรู้ที่อิสระถ้ารู้อิสระปุ๊บมันไม่จำเป็นต้องทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เขาต้องทิ้งไอ้ผู้รู้เนี่ยเพราะว่ายังมีเจตนารู้อยู่มันยังมีตัวตนไปกระทำมันมีตัวตนไปกระทำอ่ะมันถึงมีผู้รู้อยู่
อ๋อ อืม ค่ะ สุดท้ายก็ต้องทิ้งผู้รู้มันถึงจะถึงที่สุดนะคะ
เออ ไอการทิ้งเนี่ย คือการทิ้งเนี่ยมันมีเป็นขั้นของสติมันต้องทิ้งตัวสติทีนึงตัวเนี้ยผู้รู้ตัวเนี้ยคือสติ
ค่ะ
ถ้าเกิดใน
อ๋อ
วิธีของผมมันไม่มีการทิ้งเพราะมันข้ามไปเยอะนะมันข้ามไปอยู่ตัวธาตุรู้ของผมเป็นธาตุรู้นะของผมไม่ได้ผู้รู้นะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยภาษาเนี่ยผมใช้คำว่าธาตุรู้เพราะว่าผมไม่มีผู้ไง
ค่ะ
ผมไม่มีผู้รู้
ค่ะ
ผมก็เลยเป็นขั้นสูงสุดอะ ดังนั้นผมเลยไม่มีการทิ้งเพราะผมไปอยู่ตรงสูงสุดแล้วมันไม่มีเจตนา
ค่ะ อื ม
ตัวสติมันตัวมีเจตนามีตัวการกระทำมันถึงต้องทิ้งอีกทีนึงแต่ผมไม่มีการทิ้ง ก็ผมมันขึ้นลิฟต์ของผมไม่มีทีที่ขึ้นลิฟต์สูงสุดเลยของผมอะ ดังนั้นมีคนละขั้นเขาพูดท่านพูดของท่านนะมันถูกมันเป็นขั้นของท่านไง
ค่ะ
แต่ผมไม่มีการทิ้งเพราะผมไม่เอาสติ ขั้นผมมันเป็นขั้นที่ไม่เอาสติ ของผมเลยอยู่ยอดไงไม่ต้องไปทิ้งอีกทีนึง
ค่ะ
นะ ไม่มีการทิ้ง ไอการทิ้งแสดงมันมีตัวตนอยู่คุณถึงต้องไปทำต้องไปทิ้งไงของผมไม่มีตัวตนแล้ว วิธีการปฏิบัติของผมไม่มีตัวตน
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าผู้รู้นะอันนี้มันไม่ใช่ผู้รู้มันเป็นธาตุรู้มันรู้เองไม่ได้กำหนดให้รู้
ใช่ใช่แม่ชีเข้าใจคือธาตุรู้เนี่ยมันคือที่ผมตั้งข้ามคำว่าธาตุรู้เนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วเป็นธาตุที่มันรู้
ค่ะ
นะ เอาเดี๋ยวผมถามแม่ชีนะถ้าเกิดแม่ชีนี่นะผมถามหน่อย แม่ชีถ้าเกิดว่าทิ้งตัวธาตุรู้แม่ชีจะใช้ชีวิตยังไงผมถามแค่นี้ทิ้งเราจะไปใช้ชีวิตยังไง
แม่ชีเข้าใจอย่างนี้นะธาตุรู้มันเป็นจิตที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันรู้มันจะกระจายไปทั่วทุก ขุมขนที่อยู่ในร่างนี้แหละมันเป็นธาตุรู้อันนี้นะ
ใช่ใช่
ที่คือรู้นะ
เออ
เราเป็นมันก็รู้เจ็บเราก็รู้ร้อนมันก็รู้หนาวมันก็รู้อันนี้เป็นธาตุรู้ใช่ไหมอาจารย์
เออ ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ก็เคยนอนดูนะนอนแล้วก็ดูว่าอันนี้จิตนี่คือธาตุรู้มันมาอยู่ในกายนี้ กายนี้ไม่ใช่เราหรอกมันมาอยู่ในกายนี้แล้วมันถึงมีความรู้สึกถ้าจิตนี้ออกไปแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกมันก็ทิ้งกายมันก็ตาย
ใช่
เคยดูเคยเห็นแล้วอันนี้นะเคยเห็นอยู่
เออแล้วไปเอาแล้วผมถามแม่ชีนะแม่ชีฟังมาเนี่ย ผมถามว่าไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันจะทิ้งยังไงผมถามมันจะทิ้งยังไงเหรอ จะทิ้งได้ยังไง
ไม่ได้นะ
ทิ้งก็คือตายอย่างเดียวถูกไหมถ้าจะทิ้งกายเนี่ยคือตายอย่างเดียวอ่ะ
นี่คือตาย นี่คือจะรู้ที่คือตายเลย
ก็คือตายเพราะฉะนั้นนะธาตุรู้มันทิ้งไม่ได้แต่ผู้รู้อะทิ้งได้ถูกไหมผู้รู้อะทิ้งได้
นะ ค่ะถ้า
เพราะผู้รู้เนี่ยมันเป็นความมีตัวตนไงคุณทิ้งได้มันก็เหมือนอาการของจิตหรืออะไรเนี่ยผู้รู้อะ
เขาพูดผู้รู้ ค่ะ
นั้นเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะ ถ้าธาตุรู้ทิ้งไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิต แม่ชีคุยกับผมก็ต้องใช้ธาตุรู้นะแล้วแม่ชีจะทิ้งตรงไหนอ่ะ จะทิ้งยังไงอ่ะ
ค่ะ
มันทิ้งไม่ได้ทิ้งก็คือตายจะทิ้งยังไง แล้ว
ถ้ารู้ว่าธาตุรู้กับผู้รู้มันคนละอันกัน
มันคนละอัน
ผู้รู้กับอาจารย์ดาว
ผู้รู้ว่าทิ้งได้ผู้รู้ว่าทิ้งได้เพราะว่าผู้รู้เนี่ยมันเขาเรียกว่า มันยังเป็นโมหะอยู่มันเป็นอวิชชานะผู้รู้อ่ะ ผู้รู้เนี่ยมันยังมีอวิชชามันคือการทิ้งก็คือทิ้งความเห็นผิดนั่นแหละ นะทิ้งความเห็นผิด
ค่ะ
นะทิ้งความมีตัวตนเนี่ยคือทิ้งผู้รู้แต่ถ้ารู้คุณทิ้งไม่ได้คุณต้องใช้เขายันตายอ่ะ ยันร่างแตกสลายอ่ะ นะมันใช้ทุกธาตุรู้มันใช้ประกบทุกอย่างแล้วคุณจะไปทิ้งเขาได้ยังไง นะมันต้องทิ้งมันจะทิ้งต้องทิ้งความเห็นผิดต่างหาก
ค่ะ
ทิ้งความเห็นผิด นะ
ค่ะ
ว่าผู้รู้ตัวนี้มันเป็นผู้รู้มีตัวตนไง คุณต้องทิ้งผู้รู้ที่มีตัวตนเพื่อเจอธาตุรู้ นะบทสรุป
ค่ะ
ชัดไหมแม่ชี
ค่ะชัดแล้วค่ะอาจารย์นี่แหละถึงอยากโทรหาอาจารย์ตั้งหลายวันแต่ต้องตั้งใจก่อนเพราะว่าตอนนี้ มันมีอะไรที่ทำให้เสียใจเพราะว่าลูกเสียชีวิตค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ใจมันเลยยังเศร้าอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันธรรมชาตินะเพราะเรายังไม่ได้ พอดีเราก็นะแต่แม่ชีเศร้าไม่เยอะหรอกเพราะว่าแม่ชีเห็นแล้วนะ
นั่น
เศร้าไม่เยอะ
มันเป็นบางครั้งอาจารย์มันมาเป็นบางครั้ง มันมาแล้วเราก็ดูก็รู้แล้ว แล้วก็ปล่อยมันก็หายไป
ใช่ใช่คือมันความทุกข์ของคนที่เจอธาตุรู้แล้วมันจะน้อยกว่าชาวบ้านเขา ชาวบ้านนี่เขาเป็นลมเลยนะจะบอกให้นะเป็นลมเลยนะ
ค่ะ
เห็นไหมงานศพต่างๆเขาเป็นลมเลยนะเขายึดไง ของเรามันยึดเขาเรียกว่ามันยังยึดอยู่แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดเหมือนชาวบ้านเขาว่าชาวบ้านเขาจะยึดมากอ่ะยึดมากเพราะว่ามันความผูกพันความ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีสัญญาอะไรนะเนาะความผูกพันนะเนาะ
มันก็มีเยอะอยู่แต่ว่ามันก็ ไม่เท่ากับเขาค่ะมันเห็นแล้วศพแล้วมันก็ร้องไห้
อืม
พอดีมามันคิดถึงภาพอันนั้นมันก็ร้องอยู่แต่ว่าเราก็รู้แล้วมันก็หาย
อืม อืมอืม คือที่จริงเราไม่ได้ร้องไห้ชาตินี้ชาติเดียวหรอกมันผูกกันมาหลายชาติแล้ว นะ
อาจจะสู้
และอย่างหนึ่งมันยังไม่ก็เรียกอะไรนะมันยัง ไม่ขาดสะบั้นนะเนาะมันก็ต้องเรียนรู้ไป เพราะถ้าเกิดว่า
แต่ว่า
ถ้าเราไม่เรียนรู้นะเดี๋ยวชาติต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้อีก
ค่ะ
ท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสถูกการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป นะ ทุกข์อย่างนี้แหละนะทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละนะ ทุกข์จากการเป็นญาติพี่น้องเป็นลูก
ค่ะ
เป็นแม่เป็นพ่ออะไรเนี่ย นะการเกิดทุกคราวเนี่ยถึงเป็นทุกข์ล่ำไปไง
ค่ะ
คนเราเนี่ยนะมันก็แปลกนะตอนมีชีวิตตอนดีๆอยู่ก็ไม่ศึกษานะ แต่พอไปถึงวันนั้นนะวันที่เต้าเข้าตาจนเนี่ยนะ
ค่ะ
ร้องไห้ฟูมฟายเนี่ยแก้อะไรไม่ได้แล้วนะ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
คือตอนที่มีเวลาเขาก็ไม่ยอมศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าไง
ค่ะ
ซึ่งธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นหนทางเดียวที่จะดับทุกข์ได้ เขาไม่ศึกษาเขาจะไปรอวันนั้นเลยไง วันที่แก่เจ็บตายอ่ะนะ
ค่ะ
การพัดพรากอะไรเงี้ยเขาไปรอวันนั้น ผมดูผมก็สลดนะผมพูดอะไรไม่ได้ไงนะแต่ละคน ปัญญาแต่ละคนมันไม่เท่ากัน มันจะเอาความสุขเฉพาะหน้าไงมันไม่มองว่าความทุกข์มันรออยู่นะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยังไงเนี่ยไอ้การ แก่เจ็บตายเนี่ยมันรออยู่ข้างหน้าแล้วมันรออยู่แล้ว นะถึงวันนั้นคุณจะทำใจยังไงถ้าเกิดคุณไม่ได้ฝึกอ่ะ
ค่ะ นี่แหละแม่ชีก็ฟัง เทศน์ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาฟังหมดนั่นแหละตั้งแต่ยังไม่บวชก็ฟังมา มันเลยมันก็เลยอยากพ้นทุกข์ถึงได้เข้ามา บวชตั้งแต่ยังไม่บวชก็ไปปฏิบัติอยู่
ดีแล้วแต่ของแม่ชีนี่ถือว่าดีแล้วแหละเนาะที่ว่าเห็นสภาวะที่แยกกันนะ คือผมอธิบายแม่ชีอีกนิดหน่อยเองแม่ชีจะเข้าใจแล้วจะพัฒนาไป
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีต้องการในนี้นิดนึงต้องการเขาเรียกว่าประมวลไงประมวลผลว่าจะต้องไปยังไงต่อเท่านั้นเองแต่สภาวะเห็นหมดแล้วมันก็เลยไม่ยาก
ค่ะ ค่ะก็เลยอยากโทรอาจารย์สมหวังนี่แหละค่ะ